ไปมีตั้งแต่รุ่นลูกนะคะรุ่นลูกแล้วก็รุ่น หลานนะคะ อ่าพ่อครู ซีเล็กเอ็กฟาร์มเฮาส์นะคะ ตรงนี้แจกฟรีๆเลยนะคะ ไปของมาเสิร์ฟมาเสิร์ฟเป็นแฟนในซูมนะคะมีเป็นแฟนของน้องตูนนั่นเลยนะคะของเราก็ยังไม่เต็มนะคะ เปิดไปที่เพจสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยนะคะเฟซนี้ขายดีมาก ทุกคนคะตอนเที่ยงเรายังมีเลี้ยงข้าวนะคะอ๋อค่ะ เราจะไปคุยกับคุณหมอกันบ้างดีกว่านะคะ คุณหมอไม่ต้องหนีค่ะแฟนทางบ้านด้วยนะคะ ส่วนใครที่อยู่ในงานก็มาร่วมกันที่ เทน้องส้มด้วยค่ะ อ่ะ ตอนนี้ยังใครดีแค่สิบห้านาทีแต่มองก่อน อุ้ยมะลิต้องมา
คุณแม่ก็จะเอาเสื้อ
ต้องให้สองอันแล้วแหละพี่
เออ
อ่ะเย้โอ้โหเลยพี่เราอุ้มไม่ไหวนะ
โอ้
อ่ะ
มาช่วยแล้วพี่กิ๊ฟ แต่ว่าเป็นกิจกรรมดีๆเลยนะครับ ที่เราได้มาเจอกันปีละหนึ่งอาหารห้องทำฟรีเข้าห้องด้วย
ใช่ Thailand Volleyball Association นะคะ
ได้เห็นมุมใหม่ๆของนักกีฬาที่เราปกติเราเห็นอยู่แต่ในสนามวอลเลย์บอลเนี่ย หลากหลายนะครับส่วนต่างๆที่มาร่วมสนับสนุนนะครับนักกีฬาทีมชาติไทย สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยต้องขอขอบ ที่มีความต่างๆด้วยนะครับ ต่อยอดของวอลเลย์บอลครับนอกจากนั้นทุกคนครับที่ดูอยู่
นะคะเข้ามาในซูมกันเยอะๆเพราะวันนี้น้องๆนักกีฬา
วันนี้อยู่กันยาวๆเลย สามถึงสี่ ชั่วโมงที่เราบอกไว้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเมื่อเล่นปียูไนเต็ดแล้วก็มีลายเซ็นของนักกีฬาที่คุณชื่นชอบด้วย ดูลีลาของนักกีฬา ตอนนี้คนดูเริ่มห่วง นะฮะเรื่องกินเรื่องใหญ่ตัวตัวผู้เขาก็ซูมยากก็เลยเดี๋ยวก็ สแกนแล้วก็สแกน
น่ารักมากๆนะคะบรรยากาศของเราเต็มไปด้วยรอยยิ้มนะคะ
ที่ชื่นชอบพร้อมๆไปด้วย
ใช่ ที่สำคัญคือได้ลายเซ็นของนักกีฬานะคะไปในผลิตภัณฑ์นั้นเอง
ยิ้มสวยๆ วิดีโอวิดีโอไลฟ์หน่อยบ๊ายบายให้แฟนๆหน่อย โอเคเรียนเชิญเลยครับเรียนเชิญเลยครับเรียนเชิญที่ backdrop เลยครับ
หน้า backdrop นะคะถ่ายรูปกับผู้ใหญ่นะคะ
โอเค
ยาใสดี ยิ้มแย้มแจ่มใส เมื่อไหร่ที่ได้แต้ม เราก็จะยิ้มให้กัน
ครับ ก็เรียนว่าทุกปีปกติเราก็จะมาเจอกันอย่างนี้เป็นประจำทุกปีนะครับเพื่อทุกสุข ของพวกเราตลอดมาก็คือครับและรวมทั้งผู้ใหญ่ผู้ใหญ่อีกหลายๆท่านที่ใจดีแนะนำให้พวกเราได้รู้จักกันนะครับก็ต้องแต่เพื่อให้ เวทีแห่งนี้ นะเพราะเราจะทดแทนไปด้วย ใจที่เรามีต่อกันในโอกาสนี้ต้อนรับทุกท่านสู่งาน
ทุกคนคะ วอลเลย์บอลของเรานะคะวัฒนธรรมครอบทีมชาตินะคะเป็นตัวแทนของประเทศชาติแต่นอกเหนือจากนั้นแล้ว
เอกพี่เอกขอพูดอีกนิดนึงเนาะ
ได้ได้ได้
ก็เรื่องกองเชียร์น้องแฟนคลับแล้วก็กองเชียร์ทีมชาติไทยมากๆเลยนะคะที่สร้างวัฒนธรรมการเชียร์ทุกทีมเลยค่ะ
ถูกต้อง
ก็ขอบคุณด้วยค่ะ
ไม่ว่าจะแพ้ ในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับเราดูผลงานของน้องๆทีมนักกีฬา
โอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ คว้าอันดับสี่ของกลุ่มสี่เป็นที่ประทับใจไปทั่วโลก กีฬาวอลเลย์บอลที่คนไทยร่วมเชียร์กันได้ทั้งครอบครัว
ระดับโลก แทนที่เราในอันแข็งแกร่ง ของทีมไทย
สร้างความสุขให้กับพี่น้องคนไทยทั่วทั้งประเทศนะครับ
ทีมชาติมากยิ่งขึ้น เอเชีย ส่วนทีมแข่งขันวอลเลย์บอลในร่มประเทศไทยได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันการแข่งขันในเกมสำคัญระดับนานาชาติ ภายใต้การคุมทีมของโค้ชปาร์คกีวอน นำไปสู่มากยิ่งขึ้น มีคนที่พร้อมร่วมสู้อยู่กับเราด้วยนั่นคือชาวไทยทั้งประเทศ
ผ่านประสบการณ์พี่เอกเป็นพูดไหมฮะ
คะ
พี่เอกเป็นพูดไหมฮะมีประสบการณ์โดยตรง
ประเทศไทยและผู้เกี่ยวข้อง จึงได้ประชุมวางแผนเตรียมการทุกๆด้านวอลเลย์บอลไทย หัวใจเดียวกัน
คนไทยมีความสุขมากขึ้นนะขอขอบคุณมาก นะครับขอบคุณทุกคนนะครับขอให้ขอโชคดีทุกคนนะครับ
แสดงความรู้สึกในวันนี้ด้วยค่ะ
นักกีฬาวอลเลย์บอลชายหาด
อ๋อน้องกีดูด้วยใช่ไหม
ดูอยู่ครับ
ก่อนอื่นก็รู้สึกเสียดายนะคะที่ไม่ได้ไปร่วมงานครอบครัววอลเลย์บอลไทยหัวใจเดียวกันในวันนี้ค่ะก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับวอลเลย์บอลหญิงในร่มทีมชาติไทยนะคะที่คว้าเหรียญทองแดงในการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมในครั้งนี้มาได้ค่ะ
อยากจะบอกน้องๆว่าที่น้องๆทำดีที่สุดแล้วนะคะ หากพี่นกมีโอกาสนะคะจะตามเชียร์ ตลอดไปจนกว่าจะเดินไม่ไหวแล้วกันนะคะยังไงก็สู้ๆนะคะ
ผมชื่อโตโยครับเป็นกองเชียร์ทีมชาติทีมชาติไทย ที่ประเทศญี่ปุ่นครับ ถ้า ทีมชาติไทยมาแข่งที่ญี่ปุ่น ให้นักกีฬาไทยกำลังใจแล้วก็ช่วยทีมชาติไทยครับ
ตอนหลังเนี่ยจะมีกติกาที่ห้ามนำเข้าสนามแข่ง
ครับ
แต่เขาก็ยังเอาไป
ชาติไทยจะเก่งแต่กีฬาประเภทเดี่ยวที่สู่ระดับโลกได้แต่นี่คือกีฬาประเภททีมครับเพียงทีมเดียวที่สามารถพาตนเองได้ไปสู่อันดับ สิบสาม ของโลกนี่คือความภูมิใจของคนไทยอย่างแท้จริงนะครับ
พี่คะ
ครับ
ผู้ชมที่อยู่ในห้องเนี่ยค่ะ
อยากร่วมเหรอ
อยากร่วมด้วยเปิดซูมด้วยได้ไหมคะ
เปิดได้เปิดได้ อ่า ไอซิใครเอ่ยดูท่าของเขาท่าของเขาไม่ธรรมดา
อุ้ยขวัญใจ
เขาเป็นนักวิ่งหรือเขาเป็นนักวอลเลย์บอลยังดูไม่ออก
อนุรักษ์พันล้ำชีเตยค่ะ
ดูน้องๆที่อยู่ในซูมนะคะพิมพ์กันใหญ่
พิมพ์กัน
สุดยอด
ตัวจริงเสียงจริงพี่ด่วนของเราเดี๋ยวเรารับลูก เหมือนมากเลย
เอาเร็วเร็วเร็ว
น้องสองค่ะน้องโมน้องสีทอง
ตอนนี้เป็นธรรมดาจริงจริงนะฮะ น่ารักมากเลยยินดีด้วยนะครับ
จริงๆอุ้ยนักกีฬาเราแบบหน้าตาดีเนาะผู้หญิงก็สวยผู้ชายก็หล่อเหลา
ก็วันนี้ได้เป็นตัวแทนมากล่าวขอบคุณนะคะ ทุกๆท่านนะคะที่มีส่วนเกี่ยวข้องในกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยแล้วก็
เอาละครับมากันที่คนสุดท้ายครับอ่าซุปเปอร์ฮีโร่คนที่ห้า
Greetings from Korea via video. This year, I participated many competitions in short period of time.
อ๋อนู่นไงน้องเขาบอกโอ้โหชัดมาก
แล้วจะเดาได้ยังไง
ชัดมากชัดมาก
แล้วจะเดาได้ยัง
สิบแปดทั้งในร่มชายหาดการส่งทีมเข้าแข่งขันในระดับเอเชีย ระดับอาเซียนนะครับรวมไปถึงระดับโลกเราก็ประสบความสำเร็จมาโดยตลอดนะครับ
พี่ปริยานะคะก็ดูแลนักกีฬาเรานะคะในเรื่องของการรักษาพยาบาลทุกอย่างเลยนะคะ
อยู่ตรงพระรามเก้านี่เองนะ
ใช่ค่ะเยื้องๆกับที่นี่เองนะคะไม่ไกลค่ะ
กองเชียร์ของเราเชียร์แม้กระทั่งการมอบรางวัลเลยนะน้องกิฟต์
เชียร์ดังๆค่ะรางวัลจะได้มาเยอะๆค่ะรางวัลจะได้มาเยอะๆ
ขอเสียงปรบมือหนึ่งวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยครับ
ระดับประชาชนเลยนะคะที่ต้องทำการดูแลแข่งขันและก็พัฒนาค่ะ
ถูกต้องครับเงินเหล่านี้ก็จะถูกไปใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างที่ จริงๆเราเปิดรับไม่อั้นนะครับ
เปิดรับนะคะ
เราให้เวลาได้ครึ่งวัน แล้วก็เงินสนับสนุนนะครับจำนวน สองแสน บาทครับ ขอขอบคุณ ขอบคุณนะครับทุกแรงสนับสนุนนะครับที่ร่วมกันสนับสนุน คลินิกความงามใช่ไหมครับ
ค่ะ
ผู้สนับสนุนทุกทุกท่านเลยนะครับ นี่คือกำลังใจรวมทั้งเจ้าหน้าที่ทุกท่านครับที่ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีมาโดยตลอดขอบคุณมากทำได้และยังคงมุ่งสู่ก้าวต่อไปด้วยความเป็นนัก
สุดท้ายคือการสนับสนุนมอบเงินมอบ ความร่วมมือต่างๆในรูปแบบต่างๆให้นั้น
ครอบครัว วอลเลย์บอลทุกท่านครับ ผมคิดและไตร่ตรองมา
ค่ะ
ก็อยากเห็นเลขห้าสิบล้านร้อยล้าน
ใช่ค่ะเรารับป้ายแล้วเรายังมีกล่องเนาะเดี๋ยวเรารอสักครู่นะคะ
โอเคนับไปด้วยกันนะครับหนึ่งสองสามยิ้ม ไม่ได้โม้ สิบเอ็ดล้านบาทขอเสียงปรบมือด้วย
ไม่ได้โม้นะคะไม่ได้โม้ค่ะ
ตามตัว
จริงๆค่ะ
ตามตัวปิยนุชด้วยนะคะเพราะว่าเป็นคนรับเงินไปนะวันนี้
ค่ะ
ต้องติด จี พี เอส ไว้เลยนะครับผมนะฮะ
ดูแลปิยนุชด้วยนะคะ
ถ่ายรูปกดไลค์ให้กับเงินรางวัลที่มอบให้ครับหนึ่งสองสามกดไลค์
เอากดไลค์ค่ะ
วอลเลย์บอลของเรานะคะ
ภาพสุดท้ายในช็อตนี้นะครับยิ้มแย้มและมีความสุขที่สุดครับนั่นก็คือครอบครัววอลเลย์บอลครับขอบคุณทุกคนนะครับที่อยู่กับเรามานะครับและยังอยู่กันต่อไปกับกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับ
เดี๋ยวเราจะเชิญเลยนะคะเดี๋ยวเราจะเชิญมาร้องเพลงนะคะระหว่างนี้
ก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมประจำปีของเรานะครับ เมื่อนักกีฬาได้ทำหน้าที่กันมาครบทั้งปีนะครับ แล้วเนี่ยทางเราก็จะจัดกิจกรรมวันครอบครัวของเราเพื่อจะได้ แสดงความขอบคุณชื่นชมยินดีนะครับกับความสำเร็จ ทั้งปีและรวมตลอดทั้งพิจารณาถึงความล้มเหลวหรือว่าสิ่งที่เราได้รับความคิดเห็น ฟังความคิดเห็นมาต่างๆ เพื่อเราจะได้มาพิจารณาในการปรับปรุงในการทำงานในปีต่อไปที่สำคัญก็คือเรา จะได้ถือโอกาสนี้ขอบคุณทั้งผู้สนับสนุนนะครับพวกผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องและโดยเฉพาะยิ่งนักกีฬาผู้ฝึกสอนนะครับที่ได้ทำหน้าที่ด้วยความอย่างเต็มกำลังความสามารถมาตลอดทั้งปีสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยสร้างความสุขให้กับคนไทยทั้งประเทศนะครับและก็ถือโอกาสนี้ได้มอบรางวัลนะครับให้กับนักกีฬาทุกรุ่นนะครับที่ได้เป็นตัวแทน ทีมชาติไทยไปแข่งในรุ่นอายุต่างๆ ทั้งในระดับอาเซียน ระดับเอเชีย และก็ระดับโลกนะครับ ทุกคนเราให้รางวัลหมดมากน้อยก็ตามผลงานที่ได้นะครับ ซึ่งรวมแล้วทั้งปีเนี่ยเงินรางวัลทั้งหมดที่เราได้สมาคมได้สนับสนุนให้นะครับ เป็นรางวัลให้จากผู้ที่สนับสนุนมอบเป็นเงินรางวัลให้นะครับ และรวมตลอดทั้งเงินรางวัลจากกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ การกีฬาแห่งประเทศไทย คณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยเนี่ยรวมแล้วปีนี้ทั้งในร่มและชายหาดนะครับ ทุกรุ่นอายุเนี่ยก็รวมแล้วก็ประมาณ สามสิบห้า ล้านบาทเศษนะครับ ซึ่งเราก็ถือโอกาสมอบให้ ในวันนี้นะครับ เพื่อจะได้เป็นการเป็นขวัญกำลังใจนะครับ ให้กับเขาทุกคนที่ได้ทำหน้าที่ในการที่จะทำหน้าที่แทนคนไทยทั้งประเทศนะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ต้องขอบคุณนะครับ ขอบคุณสำหรับผู้สนับสนุนทุกฝ่าย ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับ หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน แล้วก็ในส่วนของสถาบันการศึกษา องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พี่น้องสื่อมวลชน โดยเฉพาะยิ่งพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับ ที่ได้ให้กำลังใจกับทีมวอลเลย์บอลของเรานะครับ ในการพัฒนาทีม ก็หวังว่าในปีหน้าหรือปีต่อไปเนี่ยนะครับ เราก็คงจะได้รับความ กรุณาได้รับความสนับสนุนและได้รับแรงกำลังใจจากทุกฝ่าย รวมทั้งพี่น้องสื่อมวลชนที่ได้ช่วยสนับสนุนเรา ในฐานะที่เป็นครอบครัววอลเลย์บอลด้วยกันด้วยครับ
ค่ะ ก็สำหรับชมนะคะ ก็รู้สึกภาคภูมิใจมากๆกับทุกคนแล้วก็สตาฟโค้ชนะคะ แล้วก็ทีมทุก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 คนเลยจริงๆนะคะ เพราะว่า ต้องขอขอบคุณไปทางสตาฟโค้ชแล้วก็น้องๆค่ะ ที่แบบว่า แข็งแกร่งไปด้วยกัน แล้วก็สู้ด้วยกันมาจนถึงแมตช์สุดท้ายของปีนี้นะคะ ก็รู้สึกว่าทุกอย่างเป็นไปตามที่คาดไว้ แล้วก็รู้สึกว่าทุกคนทำดีที่สุด
ใช่
แล้วก็ผลที่ออกมาก็ดีที่สุดเหมือนกันค่ะ
ก็อย่างที่บอกนะคะว่าปีนี้ก็คือแมตช์แข่งเรามันหนักมากๆและเยอะมากๆค่ะก็ อยากขอบคุณร่างกายทุกคนที่ผ่านมาผ่านปีนี้กันมาได้ก็อ่าหนักอยู่เหมือนกันแต่ว่าพวกเราก็
ใช่
ถึงแม้ว่าจะหนักแต่ว่ามันก็อยู่ที่จิตใจเราด้วยเหมือนกันว่าพวกเราจะสู้กันถึงขนาดไหนแต่ว่าพวกเราก็เออทำได้ดีและก็สู้กันได้แบบสุดพลังมากจริงๆค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ